We'll make it a night, you and I.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคนะครับหรือว่าชื่อเต็มชื่อว่าวัชระจริยาวงศ์สิริเอาซะเต็มเลย วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษอีกคนหนึ่งนะครับ วันนี้เราไม่ได้อยู่ White Diamond Studio นะครับ เนื่องจากว่างบหมด แต่สถานที่อะไรบ้านผมเองครับ คอมผมเอง low budget low budget หน่อย แต่แน่นอนว่าคุณภาพไม่หายไปนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญนะครับ ชื่อว่า อยากจะแซวชื่อช่องแม่งก็คงจะหนักไปก็คงเอาเป็น WopLastNightTV นะครับ เดี๋ยวเขาจะมาพูดคุยกับประสบการณ์การทำ YouTube ของเขา ตอนนี้ปัจจุบันเขามี subscriber อยู่ที่ 61,000 กว่าๆผมจำเลขที่เป๊ะๆไม่ได้ 61,000 กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเชิญเขามาเลยดีกว่าครับวอปมาอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่า
เรามาทำอะไร
มา อะไรอ่ะ
กูจะรู้กับมึง เรามาทำอะไรเอาดีๆเอาดีๆอ่ะเรามาทำอะไรครับ
มาในนี่ไงสปอตไลท์เนี่ย
สปอตไลท์สปอตไลท์
Freedom เออสปอตไลท์หวี
โอเค เข้าเรื่องเนี่ย พูดถึงเรื่องช่องของ WopLastNight กัน ก็คือช่องของคุณ
อ่า
ชื่อเล่นคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อวอปครับ
ชื่อจริง
ชื่อวรวุฒิฮะอ่า
อ๋อวอปวรวุฒิทำไมเราไม่ชื่อเล่นชื่อวอ
ไม่รู้อ่ะ
ช่องเราจะทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ ลองแนะนำให้คนดูเขารู้จัก
เป็นเกี่ยวกับเกมนะครับแล้วก็เป็นเกมพวก Minecraft อะไรเงี้ยมี Ark อะไรเงี้ยก็เยอะแยะอะเต็มไปหมดเลย
เกี่ยวกับเกม Minecraft Ark
Minecraft Ark แล้วก็มีเกมอื่นเกม Steam อื่นก็มีฮะ
แล้วส่วนมากฐานคนดูเราประมาณอายุเท่าไหร่ครับพอรู้ไหม
ฐานคนดูประมาณ มต้นอ่ะประมาณนั้นแหละเด็กเด็กประมาณมหนึ่งปสองปสามอะประมาณนั้น
แล้วเหตุการณ์มันเป็นมายังไงครับ ที่ทำให้เรามาทำ YouTube ได้
อ๋อก็ไปเจอพวก นัก cast คนคนหนึ่งนะครับเขาเล่นตอนนั้นผมไป search เกมอยู่เกมหนึ่ง Far Cry 3อะไรอย่างเงี้ย
Far Cry 3
ใช่ไปเจอคลิปหนึ่งมามันเขาเล่นแบบ entertain คนดูเออมันสนุกดีว่ะอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยลองมาทำดูบ้างอะไรมันก็เลยกลายเป็นช่องนี้มา
ใครเอ่ยนัก cast คนนั้นคือใคร
เออเอกฮะฮาร์ล็อกเกอร์
โอ้แน่นอนครับขวัญใจคนไทยขวัญใจ
แน่นอน
caster ไทยนะครับ
ใช่
พี่เอกล็อกเกอร์เคยเจอตัวจริงเขาไหม
ไม่เคย
อยากเจอไหม
อยากเจออยู่นะ
นะอยากเจอนะมีใครก็อยากเจอนะ
ใช่
แล้วเราทำมานานยังครับ
ทำมาตั้งแต่ปี2014แล้วครับก็2-3 ปีได้แล้ว
2014 2 ปี 3 ปีโอ
อืม้
ปีนี้นะปีนี้เราเหลือเวลาปีนี้ในอีกเหลือเวลาในปีนี้อีกไม่กี่เดือนวันนี้ก็เดือน 7พรุ่งนี้ก็เดือน8แล้วนะ
ใช่ไม่ครบ ใช่เดือน8แล้วพรุ่งนี้
8 9 10 11เราเหลือไม่กี่เดือนอย่างนี้ดีกว่าเป้าหมายของเราอ่ะก่อนจะหมดปีนี้คืออะไร
อ่า ก็ถ้าเป็นไปได้ก็เอาให้แส หนึ่งไปเลยฮะแต่
ทำไมถึงต้องเป็นแสน sub ผมได้ยินหลายคนมากยูทูบเบอร์บอกเฮ้ยขั้นต่ำต้องแสน sub ก่อน
อ๋อมันเป็นอะไรที่แบบว่าพอได้100,000ปุ๊บแล้วมันจะแบบได้พวกติปอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นพวก เซเลบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอ100,000แล้วมันจะได้โล่ด้วยไงอันนี้คือที่อยากได้ใช่
โล่ โล่
โล่เออโล่ตันอะนั่นน่ะ <laughs> ไม่ใช่ โล่ YouTube สิแหม
โล่ YouTube อ๋อ
เออ
เคยเห็นไอ้ที่มันมีรูปเครื่องเล่นไหมรูปเพลย์อ๋อ YouTube Button อ๋อ
ใช่ รูปปุ่มนั่นแหละนั่นแหละรูปปุ่ม
นั่นคือเป้าหมายเราเราคิดว่าเราทำได้ไหมครับ
ใช่ ได้ดิต้องได้มาครึ่งทางแล้วเนี่ยจะถึงอยู่แล้ว
ครึ่งทาง
ใช่อีกเท่าไหร่นะ3-4 หมื่นก็ถึงแล้ว
เออเราต้องสู้ๆงั้น
อ่า
สำหรับอยากให้คำแนะนำสำหรับว่าถ้าน้องๆคนไหนที่เขาอยากจะทำ YouTube อ่ะกำลังอยากจะทำกำลังจะเริ่มทำ
อืม
คิดชื่อช่องหรืออะไรเงี้ยมีคำแนะนำอะไรให้เขาบ้างว่าการทำ YouTube ชีวิตการยูทูบเบอร์เป็นยังไงต้องเจออะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อก็ตอนแรกก็ต้อง ทำพวกไอ้พวกไอ้เกมที่มัน ที่เราชอบอะที่เราเล่นแล้วก็สนุกอะเราก็ทำอัดลงไปครับก็ไม่ต้องไปตามกระแสอะไรมากเพราะว่า ถ้ามันไม่เป็นตัวของตัวเองมันก็ ไม่ได้เรื่องนะคลิปมันจะห่วยเลยคือเคยทำแล้วมันแบบไปตามกระแสแล้วมันแบบว่ามันไม่ใช่ตัวเราอะมันคลิปมันก็จะออกมาไม่ดีฮะก็เลยต้องทำใหม่ ต้องมานั่งลบทำใหม่อะไรอีกแล้วก็ส่วนที่ปัญหาที่เจอก็คือโปรแกรมอย่าไปใช้พวก crack เลยมันเน่ามาก บอกเลยว่า ซื้อของแท้ดีกว่าครับมันจะปัญหาน้อยแล้วก็ไอ้พวก จะถ้าทำเนี่ยมันจะเจอพวกคอมเมนต์แบบ กากมั่งอะไร noob บอท
คอมเมนต์ด่าเรา
อยู่แล้วฮะเจออยู่แล้วแล้วก็พวกแกล้ง dislike เนี่ยก็มันไม่ได้มีผลอะไรกับช่องมากครับก็ไม่ต้องสนใจมันพวกนี้ก็ปล่อยๆมันไปเลย
เออพูดถึงนะผมดู YouTube มาเยอะนะผมไม่เคยเห็นช่องไหนหรือว่าคลิปไหนนะที่ไม่มี dislike เลย
โอ้เป็นไปไม่ได้ <laughs> มันมีอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันไม่มี มันแบบถ้าเป็นเห็นศูนย์ปุ๊บน่ะมันจะมือบอลกดไปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
เออ มันจะมีพวกโซน
ใช่พวกโซนพวกมือบอล
แล้วปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อะเราไม่เจอบ้างอะครับ
<laughs> เจอครับเจออันนี้
แล้วทำยังไงถึงหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ได้
ต้องผมจะบอกทริคอย่างหนึ่งก็คือใช้พวกลิขไอของพวกเกมออนไลน์อ่ะจะไม่โดน พวกเกมออนไลน์ อันนั้นไม่โดนแล้วก็พวกอะไรนะของ YouTube Library ก็มีนะที่แบบไม่โดนเลย 100% ใช่เพลงฟรี
อ๋อเพลงฟรีเพลงฟรีของเขาใช่เพลงฟรีของเขา
อันนั้นอะใช้ได้ครับก็มีเพลงที่ใช้ได้เยอะอยู่มากเลยก็ไปเลือกกันเอาได้อยู่ใน Library แต่ลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยมันแรงนะระวังด้วยพวกไอ้พวกเพลงญี่ปุ่นเพลงเมะเนี่ย
โอ้ช่องบินเยอะมากผมสังเกตหลายคนช่องบินเยอะมากครับ
บิน บินกระจุยเลย เออมันไอ้นี่อ่ะแรงแรงสุดๆเลย พวกก๊อปก็ด้วยนะอย่าไปก๊อปชาวบ้านเขาไม่ดีฮะระวังจะโดน strike แดงบินอีก
งั้นที่น้องๆคุณหลายคนที่เขาบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องทำ YouTube เพราะเขาบอกอยากจะรวยเพราะทำ YouTube แล้วรวยอันนี้จริงหรือเปล่า
อ่า อันนี้โอ้โหมันมีน้อยมากครับที่ทำแล้วมันคือมันต้องเกิดจริงๆอ่ะแบบเอกนะน่าจะได้เยอะอยู่หรือซิวิงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องทำถึงระดับนั้น
แต่เขาจับ ใช่แต่มันว่าทำงานหนักมากนะพวกนั้นน่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเห็นบ่นๆกันอยู่นะในเฟซ
เออการ
อ่า
ไปถึงจุดนั้นนี่ยากนะฮะ
ยากครับเพราะว่าต้องนั่งตัดต่อนั่งทำอะไรให้มันแบบทุกอย่างต้องดีอ่ะต้องคือต้อง
ต้องเป็นมืออาชีพ
ใช่ต้องเป็นมืออาชีพไปเลย
ต้องเขาเป็นมืออาชีพเออก็ได้ความรู้ ในมุมมองของวอบลัดไนท์ไปนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาด้วยใครชอบ
อ่า
Minecraft ใครชอบ art งานฮาฮากินเกียนก็นี่เลยครับช่องเขาครับเขามีชื่อเล่นนะแต่ผมไม่ขอพูดดีกว่าถ้าอยากรู้ไปคอมเมนต์พี่วอบชื่อเล่นพี่คืออะไรเดี๋ยวเขาจะบอกกันนะครับเขามีชื่อเล่นสองชื่อเล่นนะครับจริงๆผมก็ส่วนตัวก็สนิทกับเขาค่อนข้างนิดนึง
อย่า <laughs> อย่าดีกว่า อ่า
นะว่าขอบคุณมากที่เขามานะครับเดี๋ยวเทปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมแข่งกันคนแพ้นะครับคนแพ้ต้องกินวาซาบิ
อ่า โอ้โห
ช้อนหนึ่ง แล้วไอ้นี่กินเผ็ดไม่ได้เราต้องให้มันแพ้เราต้องให้มันแพ้เท่านั้นนะครับ
กินเผ็ดไม่ได้ด้วย โอ้ ย
เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.